รออยู่ด้านนอกนะคะ ถ้าท่านใดต้องการใช้ห้องน้ำจะมีห้องน้ำบริการอยู่บริเวณต้นจามจุรีข้างรั้วโรงเรียนเมืองนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ถ่ายเอกสารมาทางเมืองพัทยาอำนวยความสะดวกให้ท่าน ฟรีนะคะ กรุณารักษาระยะห่างของท่านด้วยนะคะ ในการกรอกข้อมูลขอความกรุณา ให้ท่านห่างด้วยนะคะ ประชาชนท่านใดที่เพิ่งมาถึงและยังไม่ได้กรอกแบบฟอร์มขอรับความช่วยเหลือ การถ่ายเอกสารให้ท่านฟรี ท่านที่เพิ่งมาถึงและมีผู้ติดตาม กรุณารอด้านนอกนะคะ ท่านที่เพิ่งมาถึงและอยู่ด้านนอก กรุณารักษาระยะห่างของท่านด้วยนะคะ ออกด้านนอกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามายื่นเอกสาร เอกสารที่จะใช้ประกอบไปด้วย ทะเบียนบ้านตัวจริงพร้อมถ่ายอำนวยความสะดวกในการถ่ายเอกสารให้ท่านฟรีนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มาถึงนะคะ กรุณามายื่นเอกสารที่จุดคัดกรองที่หนึ่งรักษาระยะสะดวกในการถ่ายเอกสารให้ท่านฟรีนะคะ สำหรับผู้ที่รออยู่ด้านนอกก็ขอความกรุณา
หมายเลขบัญชี
ในแผ่นแรก
ไม่เขาเอาหน้าบัญชีนี่ก็ได้ครับ
เข้าตามหมู่เลยค่ะ มีหมู่
บอกว่าเนี่ยหน้าอำเภอเนี่ยเขาบอกว่าข้างในเขาบอกไม่ผ่าน มันคง
ผ่านไม่ผ่าน
มันคง
ใช้ตัวจริงประกอบค่ะ ยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่จุดคัดกรองที่หนึ่งเลยนะคะแต่ถ้าท่านใด ยัง
มีผู้มาลงทะเบียนทั้งหมดทั้ง 5 วันเนี่ยวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เนี่ย 9,327 ครัวเรือน 9,300 เนี่ยตรงนี้ซึ่งจากทั้งหมดประมาณ 30,000 นะฮะจากทั้งหมดประมาณ 30,000 ซึ่งตอนนี้กำลังให้ทางสำนักพัฒนาสังคม นะฮะกับทางเจ้าหน้าที่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่า ในส่วนของแล้วก็ประสานงานกับทางชุมชน นะครับวิเคราะห์กันอยู่ว่าในส่วนของจำนวนที่มายื่นในครั้งนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ย ก็เป็นปริมาณประมาณทัก30 กว่าเปอร์เซ็นต์ของปริมาณครัวเรือนของพัทยาที่มีอยู่ นะครับซึ่งถ้าเทียบดูแล้วเนี่ยก็ไม่มากนะครับแล้วก็จึงคิดว่าเราให้มาดูว่า ทางท่านประธานชุมชนเองกับสำนักพัฒนาสังคมเนี่ย ไป วิเคราะห์ดูว่าการที่ผู้มาลงทะเบียนประมาณ 9,300 เนี่ย ปัจจัยในเรื่องของการมาลงทะเบียนซึ่ง บางคนก็มองว่าน้อยเนี่ยนะสำหรับในส่วนของผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการรับรู้ก็ดีหรือว่าในส่วนของเงื่อนไขก็ดี นะครับซึ่งก็ถือว่าตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับซึ่งก็ประมาณ น่าจะอย่างช้าอาทิตย์หน้าประมาณวันอังคารก็น่าจะ ดูเบื้องต้นแล้วว่า ในส่วนของเรื่องจำนวนผู้มาลงทะเบียนในครั้งนี้เนี่ยนะครับจากจำนวน 9,300 เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุนะฮะในเรื่องของการที่มาลงทะเบียนนะครับในครั้งนี้ปริมาณไม่ถึงหมื่นนะฮะถ้าเราคาดไว้ทีแรกเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า 15,000 นะครับ ก็ถือว่าก็จะดูกันใน